สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฝนในรายการราชพฤกษ์ Classroom กันอีกแล้วนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบกันแล้วนะคะ ว่าดินนั้นเกิดจากแร่ธาตุต่างๆ นั่นเอง แต่อะไรกันนะที่เป็นปัจจัยในการกำเนิดดิน วันนี้พี่ฝนมีคำตอบมาให้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ดินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยการสลายตัวของหิน แร่ และสารอินทรีย์จำพวกซากพืช ซากสัตว์ ทับถมรวมกันเป็นชั้นๆ ซึ่งแต่ละบริเวณจะมีความแตกต่างกันตามสภาพการเกิดของดินนั้นๆ ซึ่งในกระบวนการเกิดดินนั้นมีปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องมากมาย แต่ที่มีความสำคัญต่อลักษณะและคุณสมบัติต่างๆของดินนั้นมีด้วยกันอยู่ ห้า ปัจจัย ได้แก่ วัตถุต้นกำเนิดดิน ลักษณะภูมิอากาศ สิ่งมีชีวิต ลักษณะภูมิประเทศ และเวลา หนึ่ง วัตถุต้นกำเนิดดิน วัตถุซึ่งเกิดจากการผุพังสลายของหิน แร่ และเศษซากพืชและสัตว์ ซึ่งอาจเป็นวัสดุที่เกิดจากการแปรสภาพอยู่กับที่ ณ บริเวณนั้นๆ หรือเป็นพวกตะกอนที่ถูกน้ำ หรือลม มาทับถมอยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง เกิดการผุพังตามธรรมชาติ และแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทำให้เกิดเนื้อดินที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน สอง ลักษณะภูมิอากาศ เป็นตัวควบคุมการเกิดปฏิกิริยาต่างๆ เช่น ความชื้น หรือปริมาณน้ำฝน ช่วยกัดกร่อนหินให้กลายเป็นดิน อุณหภูมิ ช่วยให้เกิดปฏิกิริยาเคมีในดิน ถ้าอุณหภูมิสูง จะทำให้หินและแร่สลายตัวได้รวดเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ในดิน ทำให้เกิดการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินได้ดีขึ้นด้วย ลมช่วยกัดกร่อนหินและพัดพาดินจากบริเวณหนึ่งไปยังบริเวณหนึ่ง สาม สิ่งมีชีวิตหรือปัจจัยทางชีวภาพ เช่น สัตว์มีการเหยียบย่ำทำให้หินแตก พืชมีรากชอนชัยลงไปตามรอยร้าวของหินและดันหินให้แตก จุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังกลายเป็นฮิวมัสต่อไป ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ สี่ ลักษณะภูมิประเทศ ที่ราบจะมีชั้นดินที่หนากว่าที่ลาดเอียง เนื่องจากมีการสะสมและการทับถมของตะกอนจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ห้า เวลา ถ้าเวลายิ่งนาน การพังทลายของหินยิ่งเกิดขึ้นได้มาก และยิ่งเกิดการทับถมของอินทรีย์วัตถุมาก บางแห่งอาจใช้เวลาเป็นหลายร้อยปี บางแห่งอาจใช้เวลาเป็นพันปี ทำให้ลักษณะของดินที่เกิดใหม่ มีสภาพแตกต่างไปจากดินเก่าโดยสิ้นเชิงค่ะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้ Parent material P A R E N T M A T E R I A L Parent material แปลว่าวัตถุกำเนิดดิน Climate C L I M A T E Climate แปลว่าภูมิอากาศ Terrain T E R R A I N Terrain แปลว่าภูมิประเทศ เด็กๆ คะ การกำเนิดดินในแต่ละพื้นที่อาจมีคุณสมบัติและลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะ และในตอนหน้าเรามาเรียนรู้กันต่อค่ะ ว่าปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลต่อชั้นหน้าตัดดินและชั้นดินอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ